นี่พวกเธอพูดอะไรของเธออะ ฉันก็แค่ทำงานทำหน้าที่ของตัวเอง แล้วพวกเธออะก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีด้วยนะ ไม่ต้องมาคอยใส่ใจชีวิตฉันเท่าไหร่หรอกนะ
ฉันว่าละอีเนี่ยมันต้องไม่ใช่คนดีหรอก ต่อหน้านะบอสค่ะบอสขาโถเอ้ย ที่ลับหลังนะแอบกินเงินบริษัท
ถึงว่าล่ะ อาสาไปซื้อนั่นซื้อนี่ฉันว่าคงจะบวกทุกอย่างเลยแหละแก
ฉันจะไปฟ้องบอส
อีนี่
โอ้ยเจ็บทำอะไรเนี่ย ดูอีมิงสิตื่นค่ะสาวตื่น
เออทำอะไรมาวะ
ทำอะไรมาเนี่ย กลางคืนไม่หลับไม่นอนแล้วนี่มันกี่โมงกี่ยาม นี่มัน เลยเวลาประชุมมาตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วนะทำไมบอสยังไม่มาอีกอะ
อืมใช่ปกติบอสนะไม่เคยสายเลยนะเนี่ย
ก็เล่นนัดซะเช้าขนาดเนี้ยฉันน่ะนะอาบน้ำไม่ถึงห้านาทีก็ต้องรีบออกมาเลยเนี่ย ข้าวเช้ายังไม่ได้กินหิวหิว
เหม็นไหมเนี่ย
เออใช่เนาะสงสัยเหม็นมึง
ก็บอกว่าอาบน้ำแล้วไง
ดีกว่า
ออกไปเสียได้ก็ดีฉันเหม็นขี้หน้ามัน
จริง ฉันอะก็ไม่ชอบขี้หน้ามันเหมือนกัน
มันพวกขี้อิจฉา
อุ้ยมึงมึงเข้าใจ
โอเคค่ะบอส ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันแจ้งทุกคนให้นะคะ ค่ะ อีกสักพักอ่ะบอสก็มาแล้วล่ะ
สงสัย คงสารแน่โทรไปหาบอสแน่เลย
ไม่รู้เรื่องอะไรให้ถามซีเลยค่ะ
ก็ใช่นะสิคุณซีนน่ะเขาเป็นเลียขาโอ้ยโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มึงเป็นเลขา เลขา
เลขา
เลขาของมึงอุ้ยบอส
โทษทีนะทุกคน
อ่ะสวัสดีค่ะบอส
สวัสดีค่ะบอสสวัสดีค่ะ
ขอโทษทีนะที่มาช้า พอดีว่าติดธุระที่บ้านนิดหน่อย เออซินขอบคุณมากนะที่สั่งอาหารเช้ามาเตรียมไว้ให้อ่ะพอดีเมื่อเช้ายุ่งมากเลยแล้วก็ยังไม่ได้ทานอะไรด้วย
ยินดีค่ะบอสเห็นบอสมาสายอ่ะคิดว่าต้องติดปัญหาอะไรแน่ๆเดี๋ยวประชุมเสร็จอ่ะบอสก็ต้องไปพบลูกค้าอีก คงไม่มีเวลาหรอกเลยเตรียมไว้รอค่ะ
ขอบคุณมาก เอาล่ะเดี๋ยวเราเริ่มประชุมกันเลยนะ คุณก่อนเลยละกันนิ่ม โอเคแล้วของคุณละซิน
ในส่วนของภาคเหนือก็ราบรื่นดีค่ะลูกค้าถูกใจแบบที่เราส่งไปด้วยส่วนวัสดุของเราอ่ะถึงแม้จะแพงกว่าที่อื่นแต่มีคุณภาพมากกว่าค่ะ ตอนนี้ลูกค้ารายใหญ่ก็รอ confirm สามรายแล้วนะคะ
อืม ดีมากเลย เอ๊ะว่าแต่วัสดุก่อสร้างรอบที่แล้วเนี่ยคุณใช่ไหมที่เป็นคนหาให้บริษัทเรา
ใช่ค่ะ
อืม โอเค ถ้าอย่างนั้น ประชุมแค่นี้ก่อนละกันมีใครมีอะไรเพิ่มเติมไหม
เออบอสคะพอดีว่าแม่บ้านของเราอะลางานไปสามวันแล้วตอนเนี้ยอุปกรณ์ในออฟฟิศอะก็หมดชากาแฟอะไรอย่างเงี้ยบอสจะให้หนูจัดการเรื่องนี้ไหมคะ
อืมฝากด้วยนะซินยังไงฝากจัดการด้วย
ได้เลยค่ะ
ขอบใจมาก โอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวแยกย้ายกันทำงานแล้วกันนะ ตั้งใจทำงานกันละทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวซื้อซื้อให้ได้แค่พี่ซื้อ แม่ผักจริงๆใช่
อีกห้านาทีจะเลิกงานละรีบเก็บของกันดีกว่า
ใช่
เฮ้ย งั้นคืนนี้เราไปบาร์โฮสกันดีกว่า
เอ้ย
เนี่ยดูสิหนุ่มๆเขาตามฉันกิ๊กกิ๊กกิ๊กแล้วเนี่ย
แม่คนสวย
เฮ้ยเฮ้ยแกฉันไปด้วยนะทุ่มหนึ่ง แล้วนะฉันไปด้วย
โอเคค่ะ
ได้เลยรีบๆเก็บของ
รีบค่ะสาวไปกันเถอะ
กลับบ้านอาบน้ำแต่งตัว
เอ้า จะกลับกันแล้วเหรอทุกคน
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เออแป๊บนึงสิคือตอนเนี้ยฉันเพิ่งได้โปรเจกต์ด่วนมานี่ถ้าเราได้ลูกค้ารายนี้นะ ปีเนี้ยเราสบายแน่ๆแต่ว่างานมันด่วนหน่อยอ่ะ คือลูกค้าอยากได้แบบพรุ่งนี้เลย ว่าไงใครจะทำ
เออ คือหนูคงอยู่ทำให้ไม่ได้หรอกค่ะพอดีว่า อ๋อแม่หนูมาจากต่างจังหวัดนะคะ
เออบอส ยีก็เหมือนกันอะพอดียีมีนัดกินข้าวกับแฟนแล้วอะ
หมิง
เออ ของหนูก็พ่อมาจากต่างจังหวัดเหมือนกันค่ะขอโทษด้วยนะคะ
อ๋อเหรอ อ้าวแล้วพิมพ์อ่ะ
พิมพ์ออกไปคุยธุระกับลูกค้าแล้วค่ะ
แล้วใครจะทำล่ะเนี่ย
เออบอสคะเดี๋ยวซินอาสาทำหน้าที่นี้เองค่ะแต่ว่าซินขอกลับไปทำที่บ้านได้ไหมคะ
จริงเหรอซินได้เลยซินจะทำที่ไหนทำได้เลยงั้นเดี๋ยวฉันรีบไปตอบเมลลูกค้าฝากด้วยนะ
เออ วันนี้อีซินมันไม่มาเหรอ ไม่เห็นหน้าเห็นตามันเลยวันเนี้ย แต่ไม่มาก็ดีนะ เหม็นขี้หน้ามัน
นู่นมันมาละ
อุ๊ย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 เข้างานเก้าโมง แต่มาบ่ายเลิศ
ก็เมื่อคืนฉันทำงานให้บอสจนดึก บอสก็เลยอนุญาตให้ฉันมาสายได้
จ้ะ
ทำดีเอาหน้า ประจบสอบพอเก่งดีเนาะ <laughs> คนหน้าแข้งบอสคงไม่เหลือแล้วละมั้ง เลียเก่งขนาดเนี้ย
นี่พวกเธอพูดอะไรของเธออะ ฉันก็แค่ทำงาน ทำหน้าที่ของตัวเอง แล้วพวกเธออะก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีด้วยนะ ไม่ต้องมาคอยใส่ใจชีวิตฉันเท่าไหร่หรอกนะ
นี่ มันว่ามึงเสือก
โอ๊ย ฉันรู้แล้วนะไม่ต้องแปลก็ได้มั้ง แกทำพลาดมาเมื่อไหร่ ฉันจะเหยียบให้จมเลยคอยดู
ซินมานี่หน่อยสิ
ค่ะบอส
เอ่องานด่วนที่ฉันให้เธอทำคราวที่แล้วเนี่ยตอนเนี้ยลูกค้าเขา confirm แล้วนะว่าให้บริษัทเราทำให้เขา
จริงเหรอคะบอส ดีจังเลยค่ะ
จริงสิ ขอบคุณนะช่วยได้เยอะเลยแต่ว่ามันติดอยู่นิดนึงลูกค้าบอกว่าค่าวัสดุของเราเนี่ยมันแพงเกินไป เขาอยากจะให้เราลองหาโรงงานอื่นดูเผื่อจะได้ถูกลง แล้วก็ฉันจำได้ว่าคราวที่แล้วเนี่ยเธอเป็นคนหาให้กับบริษัทเรายังไงรอบเนี้ยฝากด้วยนะ
ได้ค่ะบอส เดี๋ยวซินจัดการให้ตอนนี้เลยค่ะ
โอเค นี่ซิน
ค่ะบอส
ตามเรื่องวัสดุให้หน่อยสิป่านนี้แล้วยังไม่มาส่งเลยแล้วคนงานก็รออยู่
ซินกำลังตามให้อยู่ค่ะบอส
ด่วนเลยนะซิน
ฮัลโหล ซินเองนะคะ เมื่อไหร่จะมาส่งของคะ นัดไว้เก้าโมงไม่ใช่เหรอ แล้วเอาเบอร์ออฟฟิศโทรไปทำไมไม่รับสายคะ
โทษทีพี่อีกสองวันได้ไหมพี่ ถ้าเกิดพี่อยากได้วันเนี้ยพี่ก็ต้องจ่ายเต็มมาก่อนนะพี่
จะบ้าเหรอ จ่ายไปแล้วตั้งครึ่งหนึ่งยังต้องมาจ่ายเต็มอีก ของก็ไม่ได้ อย่ามาคิดตุกติกกับฉันนะ
โหพี่ พี่ก็เปิดใจมาก่อนสิ จะได้จบ win win พี่ก็ได้ ผมก็ได้ ที่พี่ให้ผมบวกราคามา พี่ก็ได้เยอะอยู่นี่
มันไม่เกี่ยวกันเลย อันนี้ของก็ไม่ได้ ยังจะมาจ่ายเต็มอีก ไม่รู้ล่ะ ยังไงวันนี้ฉันต้องได้ของ ถ้าไม่ได้อ่ะ ฉันจะโทรแจ้งตำรวจแน่
แจ้งก็แจ้งสิพี่ พี่ก็โดนเหมือนกันแหละ ถ้าเกิดพี่ทำแบบนั้นนะนะ บวกกำไรเข้ากระเป๋าตัวเอง
ฉันว่าละอีเนี่ยมันต้องไม่ใช่คนดีหรอก ต่อหน้านะบอสค่ะบอสขาโถยที่ลับหลังนะแอบกินเงินบริษัท
ถึงว่าล่ะ อาสาไปซื้อนั่นซื้อนี่ฉันว่าคงจะบวกทุกอย่างเลยแหละแก
ฉันจะไปฟ้องบอส แกรอดูนะ ไป
บอสเรียกซินมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ยังจะมีหน้ามาถามอีก เนี่ย เอกสารการสั่งซื้อ นิ่มเขาบอกกับฉันหมดแล้วนะ ฉันไม่เคยคิดเลยนะซิน ว่าเธอจะเป็นคนแบบนี้ แบบนี้สินะ ที่เขาเรียกรู้หน้าไม่รู้ใจนะ ถึงเธอจะทำงานเก่ง หรือว่าทำงานดีแค่ไหน แต่การที่เธอโกงเงินทุจริตบริษัทแบบเนี้ย ยังไงฉันก็ต้องไล่เธอออก
ให้หนูโทรแจ้งตำรวจเลยไหมคะบอส
เออบอสคะ อย่าถึงขั้นนั้นเลยนะคะ ซินมีแม่ที่ต้องดูแลอะค่ะ แล้วส่วนเรื่องเงินน่ะ ซินยินยอมจะชดใช้ทุกบาททุกสตางค์เลยนะคะ แต่ว่าซินขอผ่อนจ่ายนะคะ แต่บอสอย่าแจ้งตำรวจเลยนะคะ นะคะบอส
ก็ได้
ขอบคุณค่ะบอส ขอบคุณบอสมากๆเลยนะคะ
พอพอพอเธอไม่ต้องพูดอะไรแล้วสิน เธอรู้ไหม ว่าฉันเนี่ย ไว้ใจ แล้วก็เชื่อใจเธอขนาดไหน เธอทำให้ฉันผิดหวังมากนะซิน ไป รีบออกไป แล้วก็เก็บข้าวของของเธอออกไปซะ เธอก็เหมือนกันนิ่ม เออนี่พิมพ์ เดี๋ยวลูกค้ารายใหญ่ของภาคเหนือจะมานะ ยังไงฝากให้ซิน เออฝากให้นิ่มอ่ะช่วยไปต้อนรับด้วยนะ
ค่ะ
เอ้า อันนี้เอกสารยังไม่ครบนี่ เดี๋ยวลูกค้าจะมาแล้วด้วย พิมพ์ยังไงฝากงานเนี้ยไปให้ซิงด้วยนะ ซิงเขาทำงานเร็วน่าจะทันเวลาพอดี
เออ บอสคะ คือว่าพี่ซินเขาออกไปแล้วนะคะ
จริงด้วย โทษทีลืมไปน่ะ
หนูว่า บอสคิดถึงพี่ซินนะคะ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย หนูก็คิดถึงเหมือนกัน ตอนที่พี่ซินอยู่อ่ะ เขาก็ช่วยงานได้เยอะ แต่พอรู้ว่าพี่ซินโกง หนูก็ตกใจ ไม่คิดว่าพี่เขาจะทำแบบนั้น แต่หนูเชื่อนะคะ ว่าจริงๆแล้วพี่ซินเป็นคนดี พี่เขาคงมีความจำเป็นบางอย่างที่ต้องทำแบบนั้นแน่ๆ เพราะว่าเมื่อวันก่อน หนูขับรถผ่านที่โรงพยาบาล แล้วเห็นพี่ซินแกอยู่กับผู้หญิงแก่ๆอีกคนนึงค่ะ
อืม ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะ แต่ว่าซินเขาไม่เคยพูด หรือว่าไม่เคยขออะไรฉันเลยนะ
อืม บอสคะ ถ้าอย่างนั้น เราลองไปบ้านพี่ซินกันดูไหมคะ
ไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวเหงา
แม่ แม่รอซินก่อนนะ ซินทำกับข้าวให้ลูกค้าก่อน เดี๋ยวลูกค้าเขาจะมาเอา แม่ แม่ แม่กินไม่ได้นะแม่นี่มันทิชชู่ ซินบอกว่าซินทำกับข้าวให้ลูกค้าก่อน เดี๋ยวซินจะพาไปเที่ยว เหงา ฉันจะไปเที่ยว ฉันจะไปเที่ยว แม่ แม่ ซินบอกแล้วว่าแม่อย่าดื้อไง ทำไมไม่ฟังกันบ้างอะ บอส ขอโทษนะคะ เดี๋ยวเชิญบอสนั่งก่อนนะคะ
มาพี่ซิน เดี๋ยวพิมพ์เล่นกับแม่ให้นะ อ่ะนี่
บอสทางนี้เลยค่ะ
ทำไมเธอไม่เคยบอกเรื่องนี้กับฉันเลย แล้วนี่เวลาที่เธอไม่อยู่เนี่ย ใครดูแลแม่ให้
ความจริงเมื่อก่อนซินก็จ้างคนมาดูแลแม่อะค่ะ แต่ตอนเนี้ยตกงานหนูก็ต้องดูแลแม่เอง ก็ทำกับข้าวส่งให้ลูกค้าก็พอมีรายได้ ส่วนนี้มาดูแลแม่ค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะซิน ฉันอนุญาตให้เธอกลับไปทำงานกับฉันได้ เธอจะได้มีเงินชดใช้กับสิ่งที่เธอทำ แล้วก็มีเงินมาดูแลแม่เธอด้วย
จริงเหรอคะบอส ขอบคุณบอสมากๆเลยนะคะ ซินจะตั้งใจทำงาน ซินจะทุ่มเทเพื่อบริษัท และซินจะไม่ทำแบบเดิมอีกเป็นอันขาดค่ะบอส ขอบคุณบอสสำหรับโอกาสมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไร ฉันจะลองเชื่อใจเธอดูอีกสักครั้งหนึ่ง แต่เธอต้องสัญญากับฉันนะ ว่าต่อไปนี้ ถ้าเธอมีปัญหาอะไร หรือต้องการความช่วยเหลืออะไร ให้เธอพูดกับฉันตรงๆ อย่าคิดหาวิธีแก้ปัญหาแบบผิดๆอีก จำไว้นะซิน ความเชื่อใจเนี่ย ไม่มีโอกาสให้แก้ตัวเป็นครั้งที่สองนะ
ค่ะบอส ขอบคุณบอสมากๆเลยนะคะ